สวัสดีค่ะ เอ๋ยร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้พามาชมผานบุกเบิกนะคะ ใส่รถไถรุ่น L นะคะ มีทั้งผานสามแล้วก็ผานสี่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ จะส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ ผานสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากเข้ามาเลือกชมสินค้ากดพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ วันนี้พาชมในโซนผานบุกเบิกก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากชมอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิกรถไถรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผานพรวนรถเล็กรุ่นใหญ่นะคะ แล้วก็โรตารี่นะคะ จอบหมุน ริปเปอร์นะคะ เครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกมัน ขุดมันยกล่องนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ inbox เข้ามาได้เลยว่าน้องเอ๋ยขอชมผานใส่รถรุ่นนี้รุ่นนี้หน่อยนะคะ มีงบเท่านี้เท่านี้ โอเค เอ๋ยจะส่งให้ดูนะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ ใจดีเหมือนหน้าตาเลย <laughs> ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ติดถนนใหญ่เลยประมาณนี้นะคะ มาง่ายมากเลยนะคะ ท่านใดมาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า นะคะ อีกเบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง นะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ มีบริการขนส่งทั่วไทยค่ะ เข้ามาชมกันก่อนได้นะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาชมด้วยตัวเองนะคะ inbox เข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยอ่าขอชม ผานหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานอะไรก็ถามได้นะคะ ทักมาคุยเล่นกันก็ได้ ปรึกษาก็ได้นะคะ พอตอบได้ก็จะตอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนที่เก็บงานแล้วนะคะฝากกดติดตามร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ